ทหารและตำรวจเชียงดาวสกัดจับสองผู้ค้ายาเสพติดคาด่านตรวจพบยาบ้าแสนเม็ดซุกซ่อนใต้เบาะรถสารภาพรับจ้างขนในราคา หนึ่งแสนบาท ธกส.เปิดอาคารสำนักงานสาขาดอยหล่อพร้อมมอบของขวัญปีใหม่ให้ลูกค้าชำระหนี้ดีมีคืนจับรางวัลออมทรัพย์ สี่ร้อยเก้าสิบหก รางวัลมูลค่ากว่า แปด ล้านบาท ธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดงานมหกรรมที่อยู่อาศัยสินเชื่อเพื่อประชาชนระดมโครงการบ้านจัดสรรเชียงใหม่ลำพูนให้แก่ผู้มีรายได้น้อยและปานกลางพร้อมข้อเสนอพิเศษอีกมากมาย กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเปิดการประชุมโครงการ Northern Thailand Food Valley เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมอาหารไทยสู่มาตรฐานโลก เทศบาลนครเชียงใหม่ร่วมกับภาคีเครือข่ายเปิดกิจกรรมเติมรักให้อากาศรณรงค์ให้ประชาชนร่วมกันแก้ไขปัญหาหมอกควันและมลพิษทางอากาศ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทาง LC cable ทีวี เชียงใหม่ ช่อง สี่ ช่องหมายเลข สามสิบ และทางช่องไทยนอตนิวเป็นประจำทุกวันค่ะ เริ่มต้นกันด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารอำเภอเชียงดาวนะคะ ได้สกัดจับสองผู้ต้องหาค้ายาเสพติดค่ะ จับได้คาด่านตรวจนะคะ พร้อมกับของกลางค่ะ เป็นยาบ้าซุกซ่อนอยู่บริเวณใต้เบาะรถนะคะจำนวน หนึ่งแสน เม็ดค่ะ เช้าวันนี้ที่อาคารสำนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรเชียงใหม่พลตำรวจตรีมนตรีสมุนนานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่พันตำรวจเอกศักดิ์ศรียปาละผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงดาวได้นำตัวผู้ต้องหาคือนายวินัยชูมือกู่อายุ ยี่สิบแปด ปีและนางสาวณัฐริกาเซอะมืออายุ ยี่สิบแปด ปีพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน หนึ่งแสน เม็ดรถยนต์เก๋งวีออสสีขาวหนึ่งคันโทรศัพท์มือถือสองเครื่องโดยก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารได้ร่วมกันตั้งจุดตรวจจุดสกัดสิ่งผิดกฎหมายบริเวณจุดสกัดกั้นบ้านแก่งปันเต้าตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวได้มีรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าวีออสสีขาวทะเบียนกไก่มม้าหกห้าหกสี่เชียงรายมุ่งหน้าจากอำเภอฝางจะเข้าในตัวเมืองเชียงใหม่มีผู้ต้องหาทั้งสองขับผ่านมาที่ด่านนะคะเมื่อทางเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจได้ขอทำการตรวจค้นพบว่าผู้ต้องหาทั้งสองกลับมีท่าทีพิรุธค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กลิ่นโชยมาจากทางใต้เบาะคนขับจึงได้ขอตรวจค้นภายในรถก็พบว่ามียาบ้าซุกซ่อนอยู่จำนวน หนึ่งแสน เม็ดนะคะหลังจากนั้นค่ะทางผู้ต้องหาสองรายก็รับสารภาพว่ารับจ้างขนยาบ้า ได้ค่าจ้างจำนวน หนึ่งแสน บาทนะคะโดยรถยนต์คันดังกล่าวได้เช่ามาจากเต็นท์รถในจังหวัดเชียงรายและเมื่อก่อนหน้านี้ได้ขนยาบ้าจำนวน เจ็ดแสน เม็ดได้ค่าจ้างมา เจ็ดแสน บาทไปส่งยังกรุงเทพมหานครมาแล้วค่ะแล้วก็ผ่านด่านตรวจนี้ตลอดนะคะจนกระทั่งครั้งนี้มาถูกจับกุมได้ค่ะ ค่ะต่อกันด้วยการเปิดอาคารสำนักงานธกสแห่งใหม่นะคะที่สาขาดอยหล่อค่ะพร้อมกับมีกิจกรรมแจกรางวัลให้กับลูกค้านะคะที่เป็นลูกค้าธกสค่ะภายใต้โครงการลูกค้าดีนะคะชำระหนี้ดีมีคืนค่ะซึ่งรางวัลรวมมูลค่ากว่า แปด ล้านบาทค่ะนายทรงศักดิ์วลัยใจในอำเภอดอยหล่อและนายธนุชื่นฟูวุฒิผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันเป็นประธานเปิดอาคารสำนักงานธกส สาขาอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นายธนุชื่นฟูวุฒิผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าธกสดำเนินโครงการคืนดอกเบี้ยให้แก่ลูกค้าเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรและสหกรณ์การเกษตรชำระดีมีคืนในอัตราร้อยละ สามถึงห้า ของดอกเบี้ยที่ส่งชำระเพื่อเป็นของขวัญในสามเทศกาลได้แก่ หนึ่ง เทศกาลปีใหม่ชำระตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลูกค้าชำระหนี้ดีจะได้รับคืนดอกเบี้ยร้อยละ สามถึงห้า ได้โอนเงินให้ลูกค้าสามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน ยี่สิบหก ล้านบาทนะคะเทศกาลที่สองค่ะคือเทศกาลตรุษจีนระยะเวลาวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โอนเงินให้กับลูกค้าในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะและเทศกาลที่สามนะคะนั่นก็คือเทศกาลสงกรานต์ช่วงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมโอนเงินให้ลูกค้าในวันที่ สิบสอง เมษายนค่ะและในโอกาสงานเปิดสำนักงานใหม่ธกสสาขาดอยหล่อนะคะก็มีการจับรางวัลเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชครางวัลทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสาม รางวัลรวมมูลค่ากว่า แปด ล้านบาทค่ะรางวัลที่หนึ่งนะคะได้แก่รถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าอัลติสหนึ่งคันค่ะในปีนี้ธกสขยายเวลาชำระหนี้ให้แก่เกษตรกรที่ประสบภัยแล้งนะคะมาแจ้งทั้งสิ้นจำนวน สี่หมื่นหนึ่งพัน รายค่ะรับแจ้งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะจะมีมากถึง ห้าหมื่น รายค่ะ
ก็ชำระตั้งแต่หนึ่งธันวา
เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือเกษตรกรที่ไม่สามารถปลูกพืชและไม่มีรายได้จากขายพืชผลทางการเกษตรในปีนี้
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
จะขยายเวลาให้
อันนี้ก็เป็นช่วงที่ว่า
สอง ปีนะคะถือว่าเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลมงคลค่ะ
ถ้าเกิดเกษตรกรมีความสามารถ นะครับที่จะมาชำระหนี้ชำระดอกเบี้ยเนี่ยณณถึงเวลานั้นเราคงจะมาประมวลผลกันอีกทีหนึ่งซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าว่าจะเท่าไหร่
ตัวเลขเท่าไหร่
ครับผมก็จะเป็นช่วงที่ว่าเขามามาชำระจริงครับ
ไอ้การ
ค่ะเป็นของขวัญนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรค่ะไปดูของขวัญสำหรับผู้ที่อยากได้บ้านกันบ้างนะคะธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะก็ได้เปิดงานมหกรรมที่อยู่อาศัยสินเชื่อเพื่อประชาชนค่ะระดมโครงการบ้านจัดสรรในเชียงใหม่ลำพูนนะคะมามอบให้กับลูกค้านะคะมากมายพร้อมกับข้อเสนอพิเศษในงานนี้ค่ะที่บริเวณลานกิจกรรมชั้น จี ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตนายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายสุรชัยดนัยตั้งตระกูลประธานกรรมการธนาคารอาคารสงเคราะห์ร่วมกันเป็นประธานเปิดงานทอสมหกรรมที่อยู่อาศัยสินเชื่อเพื่อประชาชนงานเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึง สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าโดยประธานในพิธีร่วมเป็นเกียรติมอบบ้านให้กับลูกค้าที่ได้รับการอนุมัติเงินกู้ซื้อบ้านแล้วนะคะจำนวนหนึ่งพร้อมเยี่ยมชมบูธบริการตรวจสอบสินเชื่อเครดิตบูโรค่ะ และโครงการบ้านต่างๆในเชียงใหม่ลำพูนนะคะก็มาร่วมกันเปิดบูธในงานนี้กว่า สามสิบ โครงการค่ะซึ่งผู้ที่จองซื้อบ้านและขอสินเชื่อภายในงานนี้นะคะจะได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการยื่นกู้และคิดค่าประเมินราคาหลักทรัพย์เพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาททุกวงเงินกู้ค่ะนายสุรชัยดนัยตั้งตระกูลค่ะประธานกรรมการธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดเผยว่าธอส.จัดงานดังกล่าวขึ้นเพื่อมุ่งส่งเสริมในเรื่องของสินเชื่อที่อยู่อาศัยแก่ผู้มีรายได้น้อยและปานกลางโดยยอดอนุมัติหลังเปิดคำขอยื่นตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีการอนุมัติเงินกู้แล้ว หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสิบเก้า ล้านบาท รวม เก้าพันสามร้อยสี่สิบเก้า รายค่ะ ส่วนงานครั้งต่อไปนะคะจะจัดที่บิ๊กซีพัทยาเหนือเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะ ค่ะจากเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะคะไปดูในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารกันบ้างค่ะวันนี้นะคะกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะก็ได้เปิดการประชุมภายใต้โครงการ Northern Thailand Food Valley นะคะเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพของอุตสาหกรรมอาหารให้ก้าวเข้าสู่ตลาดโลกค่ะที่ห้องสุโขทัยหนึ่งและสองโรงแรมแชงกิล่าเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ดรวีรพงษ์แพรสุวรรณปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นประธานในการประชุมการขับเคลื่อนโครงการ Northern Thailand Food Valley พร้อมมอบนโยบายการผลักดันการใช้ประโยชน์จากวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมรวมทั้งรับทราบสถานการณ์ในปัจจุบันโดยมีผู้เข้าร่วมจากหลายหน่วยงานค่ะเช่นกรมการสภาอุตสาหกรรมภาคเหนือกรมการสภาอุตสาหกรรมเชียงใหม่ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมอาหารในภาคเหนือผู้แทนจากเจ็ดมหาวิทยาลัยเครือข่ายอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับสภาอุตสาหกรรมภาคเหนือและอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือได้จัดการประชุมเรื่องการขับเคลื่อนโครงการ Northern Thailand Food Valley ด้วยกลไกการสนับสนุนของสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมกิจการอุทยานวิทยาศาสตร์กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อให้เกิดการบริหารจัดการโครงการและการศึกษาความต้องการด้านนวัตกรรมของอุตสาหกรรมอาหารในภูมิภาคภาคเหนือรวมถึงการใช้ประโยชน์จากอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือเพื่อการพัฒนานวัตกรรมอาหารและสร้างมูลค่าเพิ่มในระบบเศรษฐกิจของอุตสาหกรรมอาหารและเพื่อยกระดับมาตรฐานสู่ตลาดโลกได้ค่ะ
โครงสร้างพื้นฐานของเรานั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการทำการ pre incubation แล้วก็ทำ incubation แล้วก็ทำเรื่องการเร่งให้เกิดเจริญเติบโตนั้นใน อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือเนี่ยเรามี facility ในการที่จะให้ นักธุรกิจที่เราเรียกว่า young entrepreneur เนี่ยสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์โครงสร้างพื้นฐาน ใช้เงินทุนที่เรามีอยู่ดำเนินกิจการซึ่งเป็น innovation หรือเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ สร้าง value added หรือมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าของเขา หลังจากนั้นแล้วเราก็จะมีโปรแกรมในการที่จะขับเคลื่อนเขาเข้าสู่ตลาด ปัจจัยสำคัญอยู่ที่ว่าเราได้รับความร่วมมืออย่างดีมากกับสภาหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ ประธานก็มาใครๆก็มา แล้วก็จะมีกลุ่มที่เรียกว่า Young Entrepreneur นะครับของจังหวัดเชียงใหม่ เข้ามาร่วมด้วย เราเห็นความสนใจเราเห็นความ ทะมัดทะแมงของการทำธุรกิจของคนรุ่นใหม่ เรามีความหวังว่า โครงสร้างพื้นฐานหรือปัจจัยเสริมของกระทรวงวิทยาศาสตร์ ร่วมกับอุทยานวิทยาศาสตร์ จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็จะทำให้เขาสามารถที่จะ นำไอเดียใหม่ๆ ผ่านการบ่มเพาะที่เรียกว่า incubation แล้วก็เข้าสู่ระบบตลาด ระบบการลงทุน แล้วก็สภาหอการค้าก็จะเข้ามาร่วมเป็นพี่เลี้ยงในการดำเนินการเพื่อให้เข้าสู่การตลาด แล้วก็ธุรกิจที่ขยายใหญ่โตขยายผลในอนาคตต่อไป
ค่ะปิดท้ายกันด้วยการจัดกิจกรรมเติมรักให้อากาศของทางเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่จะรณรงค์ให้ประชาชนรวมไปถึงน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะได้ร่วมใจกันดูแลในเรื่องของขออภัยค่ะทรัพยากรธรรมชาติรวมไปถึงในเรื่องของมลพิษทางอากาศค่ะ ที่ลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นายทัศนัยบูรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์เติมรักให้อากาศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภายใต้ความร่วมมือของมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม กลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่งสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เทศบาลเมืองแม่เหียเทศบาลตำบลท่าศาลาเทศบาลตำบลป่าแดดเทศบาลตำบลหนองหอยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โรงเรียนและชุมชนในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ เนื่องจากหลายปีที่ผ่านมาในช่วงฤดูแล้ง แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน ต้องเผชิญกับปัญหาหมอกควัน ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน และสร้างความเสียหายทางสังคมและเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก เทศบาลนครเชียงใหม่ได้ตระหนักถึงปัญหานี้มาโดยตลอด จึงได้บูรณาการร่วมทั้งองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษาและชุมชน เพื่อกระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ในการลดป้องกันและบรรเทาปัญหาหมอกควันเพื่อที่จะทำให้เมืองเชียงใหม่มีอากาศสดใสไร้มลพิษ กิจกรรมรณรงค์ในครั้งนี้มุ่งดำเนินการลดปริมาณฝุ่นละอองในเขตเมืองเชียงใหม่ โดยมีมาตรการ สาม ด้าน คือ งดการเผาในที่โล่ง งดการใช้รถยนต์ควันดำ และควบคุมฝุ่นละอองจากการก่อสร้าง ภายในงานมีการมอบป้ายไวนิลรณรงค์แก้ไข และป้องกันปัญหาหมอกควันแก่ตัวแทนจาก เก้าสิบหก ชุมชน มีการจัดแสดงนิทรรศการ และตัวอย่างปุ๋ยหมักอินทรีย์จากกิ่งไม้ใบไม้ เพื่อรณรงค์งดเผากิ่งไม้ใบไม้ การตรวจรถยนต์ควันดำ เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนหมั่นบำรุงรักษาเครื่องยนต์ ไม่ให้ปล่อยมลพิษเกินระดับมาตรฐาน และมีกิจกรรมปล่อยขบวนรถบรรทุกน้ำเพื่อมุ่งหน้าปฏิบัติภารกิจตามพื้นที่ที่รับผิดชอบค่ะ
แล้วหนึ่งก็คือการเผาใบไม้กิ่งไม้ สองคือเรื่องของควันดำจากรถยนต์รถจักรยานยนต์และสามคือเรื่องจากการก่อสร้าง ซึ่งตอนนี้เราเตรียมไว้อย่างนี้ครับเรื่องของการเผาใบไม้กิ่งไม้เนี่ยเรามีบริการเก็บใบไม้กิ่งไม้ให้
ค่ะหลายภาคส่วนนะคะก็ตื่นตัวกันแล้วนะคะสำหรับการป้องกันปัญหาหมอกควันและไฟป่านะคะคุณผู้ชม และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะ เติมรักให้อากาศของทางเทศบาลนครเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ติดตามข่าวสารกับข่าวท้องถิ่นได้ใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ